สวัสดีค่ะคุณกรณ์
สวัสดีครับคุณกวางครับ
ค่ะวันนี้คุณกรณ์มีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้จะเป็นเคสไตเช่นเดิมครับผมอ่าเมื่อต้นเดือนมีนานะครับผมมีลูกค้าผู้หญิงท่านหนึ่งครับ โทรมาอ่าปรึกษาก่อนครับผมคือ เขาบอกว่าเขาอะดูแลสุขภาพดีมากครับ ตอนนี้อายุห้าสิบแปดแล้วแต่ว่าสุขภาพอะดีมาก ไม่เคยมีโรคประจำตัวครับนะฮะแล้วก็เล่นโยคะร้อนทุกวันนะครับ
อืม อืม
วันละสองสามชั่วโมงนะครับ กินอาหารคลีนครับ แล้วก็ ทานอะไรที่เป็นทั้งถังนะครับ ดูแลตับไตทุกวันนะฮะแต่ว่าอยู่ๆเนี่ย ผู้หญิงท่านนี้ครับมีอาการครับคือ เหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงครับ แล้วก็ปวดบริเวณด้านหลัง
อืม
แล้วก็รู้สึกออกร้อนนิดนึง เขาก็เลยปรึกษาก่อนว่าลักษณะเนี้ย พี่เป็นไตหรือเปล่า เพราะว่าสังเกต จากที่คุณกรณ์เนี่ย ส่งข้อมูลให้ทุกวัน แล้วก็สังเกตตามอาการเนี่ยมันคล้ายๆนะครับ แล้วเพื่อความชัดเจนเนี่ย กรก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยไปตรวจก่อนครับนะครับ ครับ ลูกค้าก็หายไปประมาณสักสิบวันครับนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าครับ วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามนะฮะ ลูกค้าเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับส่งผลตรวจมาให้กรดูครับ
อืม
สรุปแล้วลูกค้าเนี่ยเป็นไตจริงๆครับผมแต่ว่าเป็นระยะที่สองครับ
อืม
นะครับ ค่า อี จี เอฟ อาร์ ตอนนั้นที่ที่ลูกค้าส่งมาให้ผมดูนะครับผมอ่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ค่า ซี อาร์ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ครับ ถือว่าโอเคครับ
อืม
แล้วก็ค่า บี ยู เอ็น ครับ สิบสี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ แต่ว่าอาการเหนื่อยอ่อนเพลียมีมากๆ คือพอคือท่านอะ ดูแลสุขภาพดีมาก พอได้ยินว่าตัวเองเป็นไตระยะที่สองเนี่ย ผมแบบ
อืม
จิตตกครับ ถึงกับทานอาหารไม่ได้
อืม
แล้วถามว่าทำยังไงมีวิธีเร่งด่วนไหม
ค่ะ
ที่จะช่วยพี่อ่ะ ดูแล ให้ไตเนี่ยดีขึ้นได้เร็วที่สุด
อืม
แล้วผมก็ถามอีกว่าเราได้ตรวจโรคอื่นด้วยไหมบอกว่าไม่มีครับ มีโรคเดียวคือเป็นโรคไต แต่เขาก็บอกเขาหาสาเหตุไม่ได้ว่า อ่า เป็นโรคไตมาจากเรื่องเอ่อเนื่องจากอะไรครับทั้งที่ดูแลตัวเองดีมากนะครับ
อืม
แล้วก็ทาน อาหารเสริม อย่างที่บอกครับนะ ทีนี้เนี่ย ก่อนก็เลยถ้าบอกสูตรเร่งด่วนอ่ะก่อนมีให้แนะนำครับ ก็คือทานยูมิสีเขียวอ่ะสองซองครับนะครับ แล้วก็ทานฮาร์ทสีเหลืองหนึ่งซองครับ ลูกค้าไม่ลังเลครับ เราไม่ถามต่อครับ เพราะว่าด้วยศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วครับผมนะครับก็สั่งแล้วก็ไปทานครับนะครับ
อืม
ก็ทานอ่ายูมิเนี่ยก่อนให้ทานตื่นเช้าตอนท้องว่างๆเลยครับ ตอนที่ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็ทานเลยหนึ่งซองครับนะฮะ แล้วก็ทานฮาร์ทตัวสีเหลืองนะครับตอนช่วงบ่ายโมงหนึ่งซองครับ แล้วก็ทานอ่ายูมิสีเขียวครับนะฮะช่วงหกโมงเย็นเนี่ยหนึ่งซอง ทั้งหมดจะทานสามซองต่อวันนะครับ อันนี้คือสูตรเร่งด่วนนะครับ ที่กรตั้งโปรแกรมให้ลูกค้านะครับ อ่าทีนี้เนี่ย ลูกค้าทานไปสามเดือนครับ แล้วก็ไปตรวจครับ
อืม
นะครับ ปรากฏว่า ค่า อี จี เอฟ อาร์ หรือค่าการทำงานของไตนะครับ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งแปด นะครับ
อืม
นะครับและค่าเคทีนินนะครับเป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับ แต่ว่าค่า
ค่ะ
บี ยู เอ็น เนี่ยขึ้นมานิดนึงเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เพราะว่าอ่าลูกค้าเนี่ยยังออกกำลังกายแบบหนักอยู่
อื มค่ะ
แล้วก็ยังมีการอ่าทานไข่ขาวเนี่ยมากเกินไปก็เลยสั่งให้ลดนิดนึงนะครับ
อืม
โปรตีนก็เหลือเยอะอย่างเงี้ยครับ ก็เลยบอกให้ลดนะครับ
ค่ะ
ก็คือถือถือว่าอ่ามาดีขึ้นนะครับ มาดีขึ้นระยะหนึ่งแล้วท่านเนี่ยก็คือยังมีอาการปวดหลังอยู่นิดหน่อย ก็เลยผมบอกว่าเอ่อโยคะเนี่ยให้เบาลงหน่อย ให้เล่นโยคะร้อนเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเอนหลังมากไม่ต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอาจจะสะเทือนบริเวณที่ไตนะครับ ก็เลยท่านก็เลยเบาลงนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยก็ทานไปอีกครับ ทานไปต่อเหมือนเดิมครับเซตเดิมครับยูมิสองฮาร์ดหนึ่งเหมือนเดิมครับ จนวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดครับ ท่านก็ไปตรวจอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะค่า อี จี เอฟ อาร์ คือเอ่อค่าการทำของไตเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับนะครับ
อืมค่ะ
เป็น เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็
อืม
ค่า ซี อาร์ หรือค่า เค ที เนี่ยขึ้นเอ่อมาเป็น ศูนย์จุดแปดห้า ก็ถือว่ายังดีอยู่ แต่ค่า บี ยู เอ็น นะครับ ค่าบันเนี่ยลดลงเป็น สิบเก้าจุด
ค่ะ
เก้า ครับผมนะครับ
อืม
ครับ เพราะว่าลดโปรตีนลงมาครับ ทีนี้เนี่ยอาการเหนื่อยอ่อนเพลียเหลือนิดเดียวครับ แล้วก็อาการปวดบริเวณหลังเนี่ยรู้สึกแป๊บๆนิดนึง
อืม
ท่านบอกแบบนี้ครับ ท่านก็เลยทานต่อไปอีกครับ จนกระทั่งถึงล่าสุดครับวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็ไปตรวจล่าสุดคือตรวจถี่มากคือแบบกลัวตกใจอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เลย
อืม
เครียด คือท่านบอกว่าท่านรู้สึกปวดหัวด้วย เพราะว่าเครียด รู้เลยว่าเครียดมากเลยครับ ก็เลยตัดสินใจพอทานเสร็จวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดเนี่ยก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งผลล่าสุดก็คือส่งกรให้กรดูนะครับนะครับ
อืม
ค่า อี จี เอฟ อาร์ หรือค่าการทำงานของไตเนี่ยครับ เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเก้าจุดห้าเก้า ครับผมนะครับ
อืม
และค่าเคทีนินเนี่ยอ่า
โอ้
ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ครับ ครับ
อืม
และค่า บี ยู เอ็น อ่ะอ่า สิบ สิบเก้าจุดแปด
อืมค่ะ
ใช่ครับผม แล้วตอนนี้อาการเหนื่อยอ่อนเพลียปวดหลังอ่ะ ไม่มีแล้ว ไม่แป๊บแล้วครับ
อืมค่ะ
รู้สึกเล่นโยคะได้อย่างแบบสบายครับ แล้วขอแล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนใจไม่ไม่เล่นโยคะแล้วครับ คือจะเป็นการเดินเบาๆก่อนตอนนี้ครับนะครับ
อืม
แล้วก็ท่านก็จะทานเซตเนี้ยแบบเนี้ยครับบำรุงต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อาหารเสริมตัวอื่นตัดทิ้งเลยครับ
อืม
ไม่เชื่ออาหารเสริมใดๆแล้ว ต่อไปนี้ขอทานยังมีกับอาหารตลอดไปครับผม
ค่ะ
ครับ
โอ้ยนะคะ ก็เป็นเคสดีๆ อีกหนึ่งเคสเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะคุณกรณ์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.